วันนี้เกมโดยรวมถือว่าดีครับ พอใจค่อนข้างดี เพราะว่าได้ดีด้วยวันนี้ได้อยู่หลายหลุม แต่ก็มีไปพลาด เสียหนึ่งโบกี้ที่พาร์ 3แล้วก็มีพาร์ 5พาร์ 5มีอีเกิลหนึ่งหลุม แล้วก็อีกสองหลุมคือได้เบอร์ดี้หมดก็โดยรวมถือว่า โอเค ตีเข้าไปอยู่ในโซนระยะทำเบอร์ดี้ค่อนข้างเยอะด้วยครับ มีตีใกล้ตีใกล้ด้วย ผมมองว่าวันนี้ผมน่าจะได้ดีนะครับ ก็คือเสิร์ฟอยู่มันเลยทำให้มีโอกาสที่จะตีช็อตสองได้เข้ากรีนได้ เนี่ยครับเพิ่งมีวันนี้ก็รู้สึกแบบ เกมการเล่นเริ่มกลับมา เริ่มกลับมาดี แต่ว่าก็ พยายาม คือแมตช์ที่แล้วที่เอาพายก็พยายาม จะได้ให้คือเสิร์ฟให้ดีไปก่อนนะครับคือต้องการที่จะเสิร์ฟให้มันอยู่ในแฟร์เวย์ให้ได้ น่าจะหลุดไม่เกิน3แฟร์เวย์ครับ2แฟร์เวย์3แฟร์เวย์ แต่หลุดก็ยังแบบแค่ขอบขอบยังอยู่ใน rough อะไรแค่นี้เฉยๆจริง ๆก็แล้วแต่เกมคนนะ ถ้าพวกคนตีไกลมาก ๆ เลยก็อาจจะแบบตีตัดไปเลยก็ได้ ตีไปชิปใกล้ๆกรีนก็ได้แต่ สำหรับผมบางหลุมคือขอแค่เราเสิร์ฟให้อยู่ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้น wedge ได้เหมือนกัน